สวัสดีครับไอ้น้องมาล่ออีกแล้วครับมาล่ออีกแล้วปลานิล เจออาหารใหม่ครับมื้อนี้ นี่ครับ เม็ดขนาดกลางเปิดถุงใหม่มาใหม่ ยี่ห้อใหม่พร้อมกินแฮบอเนาะ โอ้กินคือเก่าครับพี่น้อง มันหิวมันกินคือเก่าครับ แต่ก็เป็นอาหารปลาดุกเหมือนกันนะครับนี่ครับเม็ดขนาดกลาง โปรตีนก็ ไม่ไม่ไม่เท่ากับกระสอบเดิมครับกระสอบเดิมที่โปรตีนสูงกว่า แต่มันก็ราคาก็ลื่นกันอยู่ ห้าหกสิบบาทครับ อันนี้ก็ลดลงมาหน่อย เศรษฐกิจเฮาก็บ่ค่อยดีปานใดครับผม <laughs> ตามกำลังครับตามกำลังเฮาไปเลี้ยงขาย อะไรเป็นธุรกิจมากมาย เดี๋ยวมันกระทบนะครับ กับเจ้าของ เดี๋ยวให้ปลาเข็งนั่นนี่ก่อน ปลาทับทิมสองตัวนี่ก็เห็นชัดเจนละ สีส้มเด่นชัด ปลาดุกตัวนี้จะเกินกำลังอายุปลาดุกใหญ่แห้ง มีอยู่สองตัวครับ กินอาหารได้เปลืองดี <laughs> เปลือง ตัวใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ คุณแลนตำเดียว นี่ครับปลานิลนะครับ เดี๋ยวสลับมาดูปลา สลิดครับผม กระชังนี้เป็นกระชังปลาสลิดครับ อ้าวเม็ดกลางลงไป เติมลงไปด้วยเม็ดน้อยครับ มีปลาดุกข้างนอกนี่ก็เอาให้มันเนี่ยอยู่นี่ซุ่มนี่ก็ได้สามสี่ตัวนี่บ่ไปใส่ มาลุ้นเบิ่งว่าปลาพ่อจะขึ้นให้บ่ครับมัน ปลาปลาบึกปลาบึกขออภัยครับ บ่กระชังนี้จะมีปลาบึกอยู่สองตัวนะ ลุ้นเบิ่งมันสิขึ้นบ่ เมื่อเช้านี่ก็ขึ้นอยู่ได้ครับเมื่อเช้านี้ อ่าขึ้นแล้วครับปลาบึกครับปลาบึก น้ำพุ่งกระจายเลยครับไอ้น้อง ปลาตะเพียนมีตัวใหญ่ครับพี่น้องนี่ ครับ ผมเอาอาหารให้กินกลุ่มนี้ก็มากินตลอดครับ ปลาดุกใหญ่ นี่ปลาบึกขึ้นมาอีกแล้วครับ ได้เห็นปลาบึกขึ้นสองเที่ยวแล้วครับวันนี้ แต่ขึ้นเร็วเนาะ ปกติ มันจะขึ้นพลิกโตอยู่โดนเติบครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับ ปลาบึกเมื่อกี้ครับปลาบึกอยู่ตรงนี้ครับ อาหารยังไงปลาบึกครับปลาบึก โชว์หัวขึ้นแล้วครับเมื่อกี้โชว์หัวขึ้นแล้ว นะครับมีการโชว์นานอยู่ครับเมื่อกี้ เอาละครับเดี๋ยวไปลุ้น เบิ่งปลาเพาะพันธุ์ครับปลาเพาะหน่อยจะกินบ่ครับ คำบางเทื่อมันกินครับคำคำแบบนี้ เป็นบางมือได้เพิ่นนี่ เอาแน่บ่ได้ครับ เดี๋ยวลองวางลงไปดูครับ ถ้ามีปฏิกิริยาตอบรับขึ้นมาจากโตจากใดก็สิขึ้นมาเอง ถ้าเงียบก็คือเงียบครับ น่าจะเงียบครับพี่น้อง สองมือมันจะขึ้นกินเท่านึงครับระบบย่อยของมันสิบ่ดีปานใด มีขนาดกลาง มาในปลาท่านไหนก่อน โอเคครับเพื่อนโบกินครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ ซุ่มกินมันอยู่นอกเพื่อนครับ ว่าลงไปกินตลอดเลยครับ เดี๋ยวจะให้อาหารเพิ่น ซุ่มอยู่ข้างนอกจักหน่อยก่อน โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยครับเด้อสวัสดีครับ